ผมว่าตอนนี้เราค่อนข้างขาดความร่วมมือระหว่างเอกชนกับรัฐบาล
เวลาที่รัฐบาลมีโปรเจกต์ต้องบอกตามตรงว่านักออกแบบเนี่ยไม่ได้คิดถึงว่าจะต้องคิดค่าแบบเท่าไหร่ครับคืออยากมีส่วนร่วมจังเลยอยากจะช่วยว่าเอ้ยทำยังไงให้เมืองมันดีขึ้น recruit ประกาศมาเลยว่าขอเชิญนักออกแบบทั้งหมดมารวมกันเดี๋ยวนี้ขอไอเดียฟรีๆซึ่งอันนี้ผมว่า มันเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยแล้วเรายังขาดนะครับ resource เราก็มีเยอะแยะแต่เราก็ไม่มีโอกาสได้ใช้ resource อย่างเต็มประสิทธิภาพ
ผมว่ามันต้องเข้าใจปัญหาก่อนว่าปัญหามันคืออะไรบางคนรู้ว่าเอ้ยมีปัญหาแต่ไม่รู้ปัญหาคืออะไรแก้ไว้ก่อน
ผมชอบคำว่าปัญหานะผมว่าปัญหาเนี่ยมันเป็นการทำให้เราหาคำตอบร่วมกัน เราก็พยายามจะหานวัตกรรม หา ธรรมชาติซึ่งมันตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคนพวกนี้คือสิ่งที่เราพยายามทำกันอยู่
โอเครู้ปัญหาที่แท้จริงแล้วเนี่ยแล้วก็น่าจะคล้ายๆกับว่า เรียกคนที่อยู่ รอบๆปัญหานั้นนะ มาคุยกันบ้างนะต้องบอกว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราก็มี influence จาก concept คนที่เป็นคน create concept creation ใช่ไหม influence จากคนที่ทำ landscape แล้วก็มันทำให้ ภาพรวมของงานที่เราทำมันดูมีความสมบูรณ์มากขึ้นถ้าเราคุยกันให้เยอะขึ้นเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆครั้งเนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็นปัญหาครอบคลุมนะครับแล้วการจะ resolve ปัญหาแต่ละอย่างเนี่ยมันก็น่าจะได้ตรงจุดตรงประเด็นมากขึ้น
คนที่เราอยากไป collaborate ด้วยอ่ะเราอยากให้เขาสามารถมีแรงจูงใจเพื่อดึงให้คน หมู่มากมาร่วมกับเรา
แล้วก็ต้อง open mind มากขึ้นเปิดโอกาสให้คนอื่นแชร์ความคิดกับเราหรือเราแชร์ความคิดกับคนอื่นมากขึ้น
การทำงานเป็นทีมเนี่ยมันถ้าเข้าขากันดีเนี่ยมันจะได้ส่งผลมากกว่า
ทุกโปรเจกต์นะครับมันเริ่มต้นด้วยการที่เราวางแนวคิดร่วมกันก่อนแนวคิดที่มันจะเป็นทางออกทางเลือกที่ดีของชีวิตของคน
การที่เราพยายามทำให้เกิดสิ่งดีๆให้เกิดคุณภาพชีวิตกับคนที่มาอยู่เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเขาอยู่บ้านแล้วมันมีความสุขเนี่ยมันก็จะทำให้เขาออกจากบ้านไปแล้วเขาจะไปทำสิ่งดีๆครับ
ถ้าเราหรือทุกๆ development ช่วยๆกันทำตรงนี้คนละหน่วยคนละหน่วยเนี่ยพอมันประกอบเป็นเมืองใหญ่ๆเนี่ยมันก็น่าจะทำให้เมืองทั้งเมืองมันดีขึ้นทั้งหมดได้นะครับถ้าพูดถึงเด็กรุ่นใหม่เลยเนี่ยทุกคนก็จะมีคล้ายๆมีเส้นทางเดินของตัวเองแล้วก็ผมเชื่อว่าระหว่างทางเนี่ยสิ่งที่เขาทำเหล่านั้นเนี่ยมันสามารถเอื้อประโยชน์ให้กับคนข้างๆได้มันก็จะสร้างไอ้ collaboration ขึ้นมาทันทีนะ
ผมมองว่าทุกๆคน สามารถช่วยกันจุดประกายแล้วก็มาชวนกันทำได้สร้างวัฒนธรรมที่ทุกคนร่วมมือกันเพื่อให้สังคมสุดท้ายแล้วสังคมมันวินวินอะ ตัวเราก็วินลูกหลานเราก็วินพ่อแม่เราก็วิน
Today Together Tomorrow นะครับก็เป็นแคมเปญที่อนันดาเนี่ย create ขึ้นเพื่ออยากจะให้พวกเราเนี่ย
มาร่วมกันแชร์ความคิดที่ จะเป็นประโยชน์กับชีวิตของคนเมืองอย่างพวกเรา
เราก็หวังว่าความหนึ่ง ในความคิดเหล่านั้นเนี่ยจะมาเกิดขึ้นจริงได้ในเร็วๆนี้นะครับขอบคุณครับ